สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผมก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมสกาเหินเวหามาใหม่ทุกคน เจาะเกราะนะคะผมบวกสองอัตรายิงบวกหนึ่งแล้วก็ความจุแมกกาซีนลดลงนะคะมาแบบไหนหมดกี่เพชรไปดูกันครับ โอเคครับผมมาในส่วนของรังผึ้งนะทุกคนก็คือจะต้องมีอัตราในการแลกเปลี่ยนนะคะแบบนี้เลยใช้หนึ่งร้อยนะคะผมโทเค็นเนาะ อันนี้เป็นซองเนาะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะคะผมก็แม่นยำบวกหนึ่งระยะบวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลดลงนะคะแล้วก็ skin รถเอ้ยเท่อยู่นะ skin รถมอเตอร์ไซค์นะคะผม skin รถ เขาเรียกอะไรนะรถจิ๊บเหรอ ระเบิดนะคะผมอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคนพี่แก้วนะครับมีเพชรอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อยสาม เพชรนะครับมีโอกาสออกในตู้นะคะทุกคนนี่เวลาถือจะแบบนี้ อ่าหลายๆคนรอพี่แก้วทำคลิปนะครับซึ่งของมันไม่เข้ากิจกรรมเลยเนาะก็วันนี้มาทำให้ดูแล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม โอเคมันออกยากอยู่นะเนี่ย <laughs> มันออกทีละจึกทีละจักเองอะทุกคนโห พี่แก้วอาจจะออกในตู้ก็ได้นะเอาจริง พี่แก้วอาจจะออกในตู้ก็ได้นะอันนี้มันแลกได้ปะ อ๋ออันนี้มันเอาไปแลกชุดได้เอาไปแลกชุดหรือว่าแลกไอวอลได้ทุกคนมันไม่สามารถแปลงเป็นอย่างอื่นได้เนาะ โอเคงั้นพี่แก้วสุ่มเรื่อยๆเลยนะครับอ่าได้ระเบิดมา ก็โอเค อ้าว skin รถมาอีก โอ้ skin รถซ้ำแล้วฮัลโหล <laughs> ซ้ำแล้วซ้ำแล้ว ซ้ำแล้ว เอ้ยได้เยอะขึ้นมา โอ้ย โอ้โห ฮึบ ฮึบ อือหือทำไมมันออกยากจังวะ ทุกคนพี่แก้วขอไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยเร็วให้มันแบบว่า ออก skin มอไซค์ในตู้ก็ยังดีนะ โอ้ยมันเหมือนไม่ได้เลยว่ะเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วอะไป โอ้ มา เฮ้ยเก้าสิบแล้วอะเราไม่ได้อะไรแล้วหรอ มึบ เฮ้ย เฮ้ยอย่างน้อยก็ได้ skin มอไซค์แล้ววะ เดี๋ยวดูดิเก้าสี่เก้าสี่อีกทีนึง ได้แน่นอนรอบเนี้ยนั่นไง เรียโอ้โห <laughs> กำลังจะบอกว่านั่นไงมันได้แล้ว มา น่ะทะลึ่งปะล่ะ ฮันเน่ โอเคพี่แก้วได้แล้วนะคะผมกับ skin ปืน สกาเหินเวหาทุกคนอ่าแลกเก็บไว้นะฮะ ของมันต้องมีอะเนาะ เออแต่เขาทำได้ไม่เหมือนสกาเลยนะ feel เหมือนปืนอะไรสักอย่างนึงอะไม่เหมือนสกาสักเท่าไหร่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพชรกันดีกว่านะครับลบสองเจ็ดสี่สี่แปด กิจกรรมโอ้ กิจกรรมนี้นะคะผมพี่แก้วหมดไป สองพันหกร้อยห้าสิบห้า diamond ถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะนะ เอาจริงๆ เดี๋ยวเราลองมาเทียบ skin กันดีกว่า ใครนะครับสุ่มแล้วนะครับ หมดเท่าไหร่นะครับ เม้นบอกพี่แก้วบ้างนะว่า เฮ้ยพี่แก้วผมอะออกง่ายกว่านี้ออกอะไรกว่านี้อ่ะพี่แก้วเทียบกับสกาเวลแล้วกันเนาะสกาเวลเจ็ดนะครับ ถ้าเวลเจ็ดอะอัตราในการยิงบวกสอง damage หนึ่ง ความเร็ว reload ลดลง อัตรายิงกับ damage อันนี้จะได้เรื่องของการเจาะเกราะแล้วก็การยิง ถ้าใครชอบเจาะเกราะตัวนี้อาจจะ work กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อืม คล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นการเจาะเกราะนะครับผมก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ฝากกันกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมหลับพิมพ์บอกด้วยว่าหมดเท่าไหร่แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
Ah, ah, I'm living my nightmare. It is a monster. It's in my head.